สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม เมื่อวานเป็นวันตรุษจีนผมไม่ได้มาบอกนะ โอเคนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมมาเล่นในโหมดของคิวครับนะครับผม ซึ่งผมจะมาเล่นตรงนี้นะครับผม ปากัวนี่ <laughs> โอเค เดี๋ยว part หน้าผมจะอัดเป็นSkyWars ของ The Hive Mini Game นะครับผมขอเล่นเป็นนี้ก่อน เอ้ย <laughs> ตกใจหมด โอเค texture ก็ texture เดิมนะครับ ไม่ใช่ texture ของ Minecraft นะครับ เป็น texture อะไรเขาเรียกว่าอะไร texture ที่โหลดมานะครับผม โอเค ผมขอเลือกเป็นโหมด easy ก่อนนะ โอเค อันนี้ ผมผ่านหมดแล้วนี่ โอเคนิดนึงอะโพสก่อน easy ซึ่งผมก็เล่นผ่านเกือบทุกอันแล้วนะ แต่ผมขอ ลึกความหลังก่อนนะว่าผมเล่นโหมดอะไรไปบ้าง normal เอาอันนี้แล้วกัน อ่ะ ขอ play is level นะครับ โอเค แม้ผมจะเคยเล่นมาแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ทำเวลาได้เร็วขนาดนั้นนะ โอเค ผมขอปิดผู้เล่นนะ มองเห็นผู้เล่นนะ โอเค ถ้าผมไม่เก่งขออภัยด้วยนะ แต่ผมขอเปิดเสียงก่อน เสียงเบามาก ให้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงด้วยนะ อาจจะได้ยิน อาจจะไม่ได้ยิน ถ้าโดนพื้นเมื่อไหร่ก็นั่นแหละครับซีมองเท่งนะครับ ซีมองเท่งเลยทีเดียวนะครับผม เอ้ย อ้าว ปิงมันเยอะหน่อยนะครับผม ถ้าใครจะเล่นเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยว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 ปิง <laughs> เมื่อกี้ผมวิ่งไม่ติด โอเค กระโดดข้ามได้ไหมเนี่ย โอ้ ไปได้เลย ไม่ต้องรีบ ไปได้เร็ว ตรงนั้นก็น่าจะถึงนะ โอเค กระโดดไปทางลัดนะครับผม โอเค ไปเลยนี่คือผมค่อยๆไป ผมอ่านข้างๆอยู่นะที่ผมไม่พูดเมื่อกี้ เอ้า เฮ้ย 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 ผมไม่ได้ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเหยียบแล้วไม่ใช่เหรอ มันลอยขึ้นตัวนิดนึง อู้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> เฮ้ยนี่มันจะไม่ถึงซิว โอ้โห เสียวเหลือเกินเนี่ยตรงนี้เนี่ย มันใกล้ถึงเส้นชัยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห นิ้วไปโดน นิ้วมันไปโดน โอ้โห my god next level เลยนี่ไง next level เดี๋ยวเสียงอะไร นี่ไง เดี๋ยวไม่มีใครอยู่เลยเหรอ อุ้ยที่ผมได้ยินเสียงอะไรวิวไหมมันเป็นเสียงแบบเสียงถ้ำอะแล้วผมกลัว แล้วผมนั่งอยู่ในห้องคนเดียว แล้วผมก็ cast เกมอยู่คนเดียวด้วยเนี่ย โอเคไปเรื่อยๆครับผม ไม่ต้องรีบนะครับ โอ้ my god บอกท่านผู้ชมบอกว่าไม่ต้องรีบแต่ผมก็รีบอยู่คนเดียว <laughs> โอเค ซึ่งผมไม่รู้นะวันนี้จะมีเรียนหรือเปล่า เพราะว่าเป็นวันตรุษจีนนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะหยุดไหมนะเอ้ย โอ้ my god โอ้ my god ผมทำใจไว้แล้วว่าผมอาจจะไม่ชนะก็ได้ เมื่อกี้ผมก็พลาดแล้ว คุณผู้ชมเห็นไหมพลาดอย่างแรงตอนถ่ายทอดสด เอ้ยไม่ใช่ นี่มันถ่ายคลิปไม่ใช่ถ่ายทอดสด ดูพี่ชีวัตมากเกินไปอีกแล้วเรา โอเค กระโดดให้ตรงจังหวะ เอ้ยย่าโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ขี่ขึ้น ขี่ขึ้นนะโอ้ เสียงข้อความ โคตรดัง โอ้แทบตาย โอ้ เดี๋ยว ทำไม โอ้ อีกแล้ว คุณผู้ชมมันเป็นอะไรอ่ะ คืออยู่ดีก็เดินถอยหลังมือผมก็เดินหน้าอยู่นะ แต่ทำไมมันไปโดนถอยหลังไม่รู้ เฮ้ย อันนี้ล่ะ วิชาที่ข้าสะสมมานาน เอ้ย <laughs> มันเสียวตกเหลือเกินเนี่ย ไม่น่าถึง โอเค เราไปอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ไม่เสี่ยง เอ้ย โอเค ผมกดวิ่งแล้วนะ แต่ทำไมมันกดเดินให้ก็ไม่รู้อะ บางทีไม่รู้เป็นไร ดูนะได้ ไม่เป็นไร ตรงนี้ต้นไม้ เนี่ย ไม่เป็นไร อย่าให้ผมเล่นโหมด hard เลย ตาย <laughs> normal ยังไปไม่รอดอะ คิดดูแล้วกัน ผมก็ไม่ได้ถนัดปากัวอะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็คือมาเล่นเฉยๆ ผมอยากคลายเครียดบ้างนะผม เอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> อีกแล้วเหรอ เร็ว โอเค เมื่อกี้ ผมข้ามแล้ว เมื่อกี้คือผมเข้าได้แล้วอะ แต่ว่า มัน นั่นแหละ หัวร้อนเลยนะทีนี้ ผมจะบอกว่าผมมาเล่นเพื่อทำให้ใจเย็นขึ้นตอนนี้ เดี๋ยวมันจะโมโหขึ้นเองนะ <laughs> โอเค ใจเย็นๆ ตอนนี้ผมจะไม่หัวร้อนแล้ว ซึ่งน่าจะเป็นที่มือผมหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ ตอนนั้นคุณนิทวันมาเล่นกับผมก็ยังไม่เห็นเป็นไรเลย โอ้ my god นี่ต้นไม้บ้า ไอ้ต้นไม้บ้า โอ้เนี่ยมันกดกระโดดไม่ติดอีกแล้วครับคุณผู้ชม น่าจะเป็นที่ปิงแล้วล่ะ ไม่น่าจะใช่ที่ผมแล้วล่ะ ผมก็ไปช้าๆนะ เนี่ย โดนต้นไม้นิดเดียว ผมว่าน่าจะปรับแก้ได้แล้วนะ คิวคาร์บอะ ไอ้ตรงต้นไม้ตรงนี้เนี่ย คือมันโดนนิดเดียวคือตายอะ คือไม่มีโอกาสได้โดนเลย ถ้าโดนแล้วมันไม่ตายก็ไปอย่าง ถ้าแบบทำทางห้ามขึ้นต้นไม้อย่างเงี้ยก็ได้ จะขึ้นไปเหยียบบันไดไม้แล้วก็ตายอย่างเงี้ย เนี่ย ที่เดิมเลยคุณผู้ชมที่เดิมเลย มันที่เดิมเลยอ่ะ มันที่เดิมเลยอ่ะคุณผู้ชม มันที่เดิมเลยอ่ะ โอเคเป็นที่ปิงแล้วไม่น่าเป็นที่ผมละ ไม่ไหวแล้ว โอ้มันก็ไม่ได้ยากนะคือผมก็ผ่านได้ปกติ แต่ว่ามันเป็นที่อะไรอะ แล้วคือมันไม่มีใครเล่นด่านนี้กับผมเนี่ยมันเดินอีกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมผมมาบ่นนะเรื่องนี้อะ โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะผ่านได้นี่ อัตรานี้ตั้งใจ ห้ามโดนใบไม้ทำไมโดนใบไม้ไม่ได้ก็ไม่รู้ ต้องตั้งใจ ซึ่งผมก็เปิดทีวีคาไว้ด้วยนั้นเนี่ยแต่ว่า ผมก็ไม่ได้เปิดให้มันเล่นนะโอ้โหเกือบแล้วนะอีกแล้วนะอีกแล้วนะตรงนี้อีกแล้วนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้ก็โดนอีกทีแล้ว ดีนะผมไม่ขึ้นไปเหยียบมัน ค่อยๆไปอย่ารีบอย่ารีบอย่าโลก โอ้โห อุ้ยเกือบแล้วอุ้ย โดนสองจังหวะติดได้ไหมเนี่ย โอเคเฮ้ย โอ้ my god กว่าจะอาหารมา ตายพอดี คือมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมผมกดกระโดดย้ำๆแล้วมันไม่กระโดดให้ โอเคผมเริ่มจะยอมแพ้แล้วโอเคเรามาออกก่อน เดี๋ยวค่อยต่อ part ล่ะเดี๋ยวขอมาเล่นอันนี้ก่อน มันจะมีคนเล่นกับผมไหมเนี่ย โอเค random map ไปเลย โอเครอครับมันยังไม่มีคนเข้ามาเล่นเลยอะ ดูดิมันเงียบมาก เงียบจริงอะไรจังนี้ โอเค เราต้องปะทะกันนะครับผมโอ้ผมต้องรีบอะ เดี๋ยวโอ้โหเราต้องไปอย่างนี้เหรอถ้าผมแพ้ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหนั่นไงแพ้ตั้งแต่เริ่มเลย ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะรอด โอเคขึ้น ลงเหรอ เฮ้ย ใบบัวนี่ใบบัว ใบบัวนี่ใบบัว เว้งยาวๆโอ้ นั่นไงเขาไปนำแล้ว ไม่น่าเลย เอออ้าวลืม โอ้ลืมเส้นทางเขาชนะแล้วผมรู้แล้ว ใครชนะ มันยากอ่ะคือบางด่านก็ชนะได้แบบง่ายๆเวอร์แต่บางด่านก็แบบ อะไรอย่างวะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปิงโคตรเยอะอะ ปิงแบบ300% นี่ คืออันนี้ผมไม่ได้จะบอกว่าผม เล่นเก่งคือไม่ได้เล่นเก่งนะคือมันน่าจะเป็นที่ปิงไม่น่าจะเป็นที่ผมอะป่ะ คือเนี่ย ขึ้นอย่างงี้ก็ได้เอ้าทำไมต้องใช้สลาม ไม่เข้าใจ โอเคผมรู้แล้วค่ะตอนนี้เขานำผมอยู่ ขึ้น โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวนะตรงนี้ โอ้ my god โอ้ย ต้องมานั่งกระโดดใหม่เนี่ยนะ คือเราต้องใช้อันเมื่อกี้กระโดดคุณผู้ชม ดูมันทำ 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 <laughs> โอเค ไม่ซีเรียสนี่ เนี่ยมันไม่ โอ้โห เกิน กระโดดขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว แล้วคนนั้นไปไหนแล้ว น่าจะหายไปแล้ว เดี๋ยวเขาออก นี่เขาคงไม่ทิ้งผมไว้คนเดียวหรอกมั้ง โอ้ เกือบโดนน้ำ ถ้าคลิปนี้เห็นผมหัวร้อนก็ไม่ต้องแปลกใจครับ ผมเริ่มร้อนแล้วกับปลากัวเนี่ย เพิ่งมาขึ้นได้ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เกินไปเปล่า <laughs> เกินไปเปล่า เนี่ย อย่างเงี้ย มันก็ไม่สมควรจะหล่นนะ แต่ผมเข้าใจว่าตรงนี้มันกระโดดชิงไม่ได้ โอเค ไปได้ โอ้ มากับความหัวร้อนขั้นสุดเปอร์เซ็นต์นะครับผม ดีนะยังไม่หลุด save ก่อน บางทีผม save ปุ๊บมันไม่ save ให้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแห้วอะไร <laughs> ไอดอลของผมนี่ก็น่าจะเป็นอยู่2คนนะ แต่ผมว่าเป็นเหมือนเขาไม่ได้ มีคาชาวันทูเพย์คนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็พี่แตงโฟชิงที่ผมเกิดมาพร้อมๆเขานะที่ผมเห็นช่องเขามานะ เดี๋ยวแล้วผมมาพูดอะไรเกี่ยวกับช่อง YouTube วะเนี่ย เขาน่าจะออกเกมแหละผมว่า เขาน่าจะออกเกมแล้ว โอ้ วาได้แชมป์เอ้ยนี่ไงว่าแล้วออกเกมไปแล้ว ผมเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยนะ บ้าหรือเปล่าเนี่ย มันผมเป็นคนบ้าเล่นอยู่คนเดียว โอเคฮะขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับผม3นาทีคิดดูแล้วกันนะ3นาที โอเคครับผม ผมแนะนำนะบทปากกัวสำหรับคนที่หัวร้อนจะจัดไว้นะครับผมก็กลับมาเล่นได้ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับผม บาย